ถ้าคลิปก่อนคุณเข้าใจว่าความเชื่อทำให้คนซื้อของแบบไม่ต้องถาม คลิปนี้ผมจะมาบอก สาม วิธีง่ายๆ ที่ทำให้ลูกค้าเชื่อคุณเหมือนเชื่อคนในครอบครัว วิธีการแรกครับ เปิดเผยตัวตนให้จริงที่สุดไม่เมคไม่เฟก อย่าซ่อนความผิดพลาด อย่าทำตัวเป็นฮีโร่ ลูกค้าอินกับคนที่มีความพยายาม ไม่ใช่คนที่ดูสมบูรณ์แบบที่สุด เล่าทุกอย่างที่คุณเป็น แล้วเขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณเหมือนกันกับเขา ข้อสองครับ ให้มากกว่าที่ขาย Give and Sell ก่อนจะขายของให้ความรู้ ให้แรงบันดาลใจ ให้คำแนะนำยิ่งให้เขายิ่งรู้สึกว่าคุณไม่หวังแต่เงิน และความเชื่อจะเริ่มก่อตัวขึ้นครับ ข้อสามครับ พูดแบบเดิมจนเขาจำได้ brand voice แบรนด์ที่คนเชื่อต้องมีเสียงเฉพาะตัว ไม่ใช่แค่พูดเปลี่ยนไปทุกวัน แต่พูดประโยคเดิมๆ จนคนรู้สึกว่านี่แหละคือคุณ เช่น แม่ค้าคนนี้ขึ้นต้นคลิปทุกวันว่าวันนี้เราจะสู้ไปด้วยกัน ลูกค้าจะอินจนร้องไห้ สรุปเลยนะครับ การสร้างความเชื่อเท่ากับสร้างยอดขายระยะยาว ธุรกิจที่ลูกค้าเชื่อไม่ต้องตะโกนก็ขายได้ ลูกค้าเขาจะเดินเข้ามาหาเอง คลิปหน้าผมจะเล่าให้ฟังว่าอะไรคือคำพูดต้องห้าม ที่ทำลายความเชื่อทันทีที่พูดออกไป กดติดตามไว้เลยนะครับ